ไม่มีครับ นี่ครับ มีสามตัว
มาครับผมเจอกับ ก๋วยเตี๋ยวเรือข้างบ้าน ร้านประจำครับผม ผักพิเศษครับผมแบบ ตับหมูสดๆครับเคยไปกินอยู่งานศาลเมื่อกี้นี่เขาจะใช้ตับหมูมันแซ่บมากเลย เลยมาให้นะเพิ่มจัด เจอกับน้าเพิ่มครับวันนี้ตับหมูก็สิแบบ สุดๆเลยครับกับเนื้อเปื่อย น้ำตกด้วยเตี๋ยวเรือเด็ดน้ำตกครับผม สูตรแปดริ้ว ใช่ไหมนะเพิ่ม
อยุธยา
โอ้ยุทธยาครับผม เตี๋ยวเรือยุทธยาเดี๋ยวชิมกันครับผม ครับหน้าตาน่ากินมากเลยครับผมโอ้ยตับ น้ำข้นๆเลย แล้วก็ผักมาเพิ่มสดมากครับวันนี้ สลัดแบบสดๆเลย มาปรุงแล้วครับลองเมื่อกี้นี่10ช้อนครับผมอันนี้ผมพริกออกมาเองครับนี่ ใส่จากช้อนครับรอดูครับผม
สดจากไร่เลยครับ
จากไร่เลยนะเพิ่มบอก ผัก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ช้อนไปเลยครับผมแถมมันไม่เต็ม นี่ อันนี้ของพริกน้ำเพิ่มจะแบบ สีงามมากเลยครับผม น่าจะเผ็ดกว่ากันขอสักช้อนครับผม
ทำเองครับ
ทำเองนะเพิ่มบอก
ทำเองไม่ได้ซื้อนะครับ
มาครับน้ำตาล
รับประกันคุณภาพ
โอเคครับผม เดี๋ยวน้ำส้มน้ำปลาขาดอะไรซอสพริกอยู่แล้ว ซอสพริกลงไปครับผม สะใจครับนี่ครับ มาเป็นความเข้มข้นครับผม พอดีวันนี้ถั่วงอกเราเพิ่มหมด เลยเอาเป็นขนาดใส่เลยครับผมยิ่งแซ่บครับผมบอกเลย น้ำเพิ่มที่ข้นๆแบบนี้ครับผมแต่ว่าความร้อนในถ้วยนี่ไม่ต้องห่วงนะครับนี่ ร้อนตลอด24 ถ้าได้จัดก๋วยเตี๋ยวเรือข้างบ้านยามใดมันสะใจมากเลยครับผมแล้วก็ขาดบ่ได้โหระพาครับผมหอมเข้ากันกับก๋วยเตี๋ยวเรือนะเพิ่มมากเลย เข้มข้นสะใจด้วย แต่มากินยามใดนี่สิส่วนมากบ่ค่อยกินครับติดใจผัดกะเพรานะเพิ่มครับผมใครได้มากินผัดกะเพรานี่ ก็เลยลืมก๋วยเตี๋ยวไปสักหน่อยหนึ่งแต่ที่เด็ดของผมคือก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับ เบิ่งความข้น ตับ ยังบ่ได้ใส่น้ำปลานะครับนี่ครับ น้ำส้มใส่นิดนึง โอ้โหหูใหญ่ระวังนะครับจวกเลยนะเนี่ย นี่ เปรี้ยวหวาน ถึงใจคราวนี้นะ
เดี๋ยวเรือโกฮับครับรู้จักไหมสูตรโกฮับ
สูตรโกฮับนะเพิ่มบอก
รู้จักโกฮับไหมรังสิต วันนี้เพื่อนโกฮับครับ
เพิ่มมาเป็นเพื่อนโกฮักครับผม แต่ผมเคยเห็นได้ยินอยู่นะเพิ่ม มา เคยได้ยินอยู่โกฮับครับผมดังอยู่
เออเนี่ยละรังสิตจากโกฮับ
ครับ
เป็นร้อยปีแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือ
มาครับ เนื้อเปื่อยกับตับหมู
โกฮับถ้วยละ6 สลึงสมัยก่อน
แซ่บมาก โอ้ยครับผม ตับหมูมันของก๋วยเตี๋ยวเรือมากเลยครับบอกเลย หมูวันด้วยนี่ครับ โอ้โหแต่ว่าความเผ็ดบ่ต้องห่วงเลยพริกน้ำเพิ่มนี่เผ็ดแรงอีหลี นะครับ บ่ได้กินโดนครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือต้องตับด้วย อื้อหือ ฟองกินกันเลยครับผมแซ่บมากเลยจัดผักแบบเต็มๆ ครับความเข้มข้นบ่ต้องปรุงเพิ่มเลย ผักมากขึ้น แซ่บมากเลย สลัดแบบนี้มันแซ่บดีครับผมบ่ขม ใบมันจะเป็นยาวๆสิ โอ้โห เราจะทั้งต้นให้ดูครับผม ตับหมูก่อน สุดยอดครับผม ธรรมดาเพิ่มกับใส่แต่หมูครับก็แซ่บแล้ว มันจะหอมมันดีครับมีตับ
กินไปบ่นไปครับ
ใส่ผักมาขึ้น
ร้อนตลอดครับที่นี่ ร้อนเหมือน 24 ชั่วโมง เหมือนเซเว่น
มากเลย เอาน้ำเพิ่มใส่หนึ่ง ลวกเสร็จแล้ว นี่กระเทียมเจียวครับผมนี่ ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลน้ำปลาพร้อมแล้วก็ซอสปรุงรส ที่เด็กขาดไปผงชูรสครับผม ใส่นิดหน่อย นี่ที่เด็ดสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือ ผักสดแซ่บมาก
ขายเหมือนแจกครับที่นี่ กินกันไม่หมด
เพื่อว่าเป็นเพื่อนครับ โกฮับนะครับผม อร่อยเลยสลัดเด็ดมาก โหระพาก็สุดยอดครับผม เบิ่งความแน่โหระพาเลยครับผม แต่สลัดมันสดแล้วก็มัน ครับ สุดยอดเลย ต้นใหญ่ครับเบิ่งใบหนึ่ง เอาไว้ผักเนี่ย พริกเยอะขนาดนี้อยู่บ่ได้แน่นอน ภาคนี้สะใจดีครับผมเพราะว่า พริกนี่จัดเต็มแล้วก็ทุกภาคเลยอะ ผักสดมากแล้วมันมีตับหมูครับผม เดี๋ยวจัดโหระพาทั้งงาให้เบิ่งครับผม เป็นดอกอ่อนๆเดี๋ยวบอลทั้งแซ่บหอม งาแข็งเดียว แซ่บมาก เดินขนตับหมูลงไปครึ่ง ขอนๆติดตัวขัวมันๆครับสุดยอด ข้าวผักสลัดที่เด็ดดีครับ มันหวานดี เนื้อเปื่อยด้วย ผักอย่าไปกินจากข้างในออกมาผมต้องกินจากข้างนอกเข้าไปครับ มารยาที่ดี แต่ส่วนมากคนจะกินอ่อนๆหมดแล้วครับผม มองข้างในมันหมดแล้ว โคตรมาก พอแล้วครับเดี๋ยวพักเพิ่มอีกขนาดธรรมดาหมดเลยนั่นเนี่ย เดี๋ยวคนๆแบบนี้มันจะไหลบ่ครับผมเทจะไหลบ่ ต้องเดี๋ยวซ่อนกวนทีละ เข้มข้นมากเลย สะใจ อากาศมันหนาวเลยผมอากาศร้อนเดี๋ยวรับรอง ลอยไปเลย จำก่อน เพราะขาดรถเกี่ยวพวกมึง <laughs> โอเค เดี๋ยวมากวนก๋วยเตี๋ยวผมกลับมาถึงบ้านเนี่ย หมูเตี๋ยวนี่ ก๋วยเตี๋ยวอ้วนๆทำเป็นไร ไปแล้ว บ๊ายบายครับผม